จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็นำเสนอยำหมูยอคือเก่าเนาะค่ะเนาะ พี่น้องมากินยำหมูยอกับยายแดงเด้อจ้า มีเท้าไก่พร้อม หมูยอนำนะจ้าเนาะ ผักสลัด ผักสลัดก็บ่ฮู้จักชื่อดอกค่ะจ้า ก็มีแต่สีเขียวกับสีม่วงเนาะค่ะเนาะ ยายแดงเอิ้นบ่ถูก ฮู้แต่ผักสลัดเนาะค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ยายแดงก็ซื้อคือเก่าจ้า ยายแดงซื้อคือเก่า ร้านเก่า ร้านประจำเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะพี่น้อง ก็กลมกล่อม บ่เผ็ดหลายค่ะพี่น้อง ถ้าเผ็ดหลายยายแดงก็กินนำบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เท้าไก่เพิ่นก็ให้หลายหลาย หมูยอได้ก็หลายเนาะค่ะ ผักสลัดนี่ยายแดงซื้อต่างหาก มันออก ผักนี่มันบ่ขมเนาะค่ะเนาะ ผักบ่ขม เพิ่นว่าเป็นผักอ่อน ถ้าผักแก่ไปก็ขมเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายแดงซื้อเอาแบบอ่อนๆ ออกหวาน ออกหวานหวานแบบผักเนาะค่ะ แซ่บๆ พี่น้อง และอันนี้ยายแดงก็ไว้มาปั่น ปั่นกินเนาะค่ะ บ่ได้ปั่นผักหลายมื้อนะ บ่ได้ปั่นผักสู่พี่น้องกินโดนเลยนะพี่น้อง อันนี้เขือเทศเพิ่นก็บ่ใส่หลาย กลมกล่อมดีดีค่ะพี่น้อง แซ่บ มันเป็นกับมันบ่เผ็ดมั้งจ้ะ ถ้าเผ็ดๆ ยายแดงก็กินนำบ่ค่อยได้เนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นเฮ็ดกลมกล่อมดีดีพี่น้อง บ่ค่อยเผ็ด มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องก็ได้ แซ่บๆ นำกันเนาะจ้ะเนาะ หลายคนก็สิว่า โอ้ย ยายแดงคือบ่เว้าเอา ว่าจ้ะ คือบ่เว้าในคลิป ยายแดงก็อยากเว้าอยู่ค่ะ แต่เสียงเพลงค่ะพี่น้อง เสียงเพลง ยายแดงก็เลยมาเว้ากับพี่น้องเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง มา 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 พี่น้อง ยายแดงยั้งบ่อยู่แล้วนะ ของแซ่บเว้ยพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย มา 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 บางครั้งก็ทำกินก็บ่ได้ลงคลิปจ้า กินนำหลายคนเนาะค่ะเนาะ ย้านพี่น้องเบื่อ ซ้ำๆ ซากๆ เนาะค่ะ แต่ว่าถ้าบ่เอามาสู่พี่น้องกินก็คิดฮอดพี่น้องคือเก่าจ้า คิดฮอดพี่น้องอยู่ อยากให้พี่น้องกินนำเนาะค่ะเนาะ มา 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 แซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ่งกินบ่ยั้งเด้อพุ้น ผักก็อ่อนๆ กินเบิดเนาะค่ะเนาะ ปลอดภัยอยู่ค่ะ อันผักมันปลอดสารพิษ ถ้าได้ล้างก็ล้างแต่ขี้ฝุ่นออกเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ว่ามีขี้ฝุ่นนี่บ่ได้ล้างเลยผักพี่น้อง ผักเพิ่นปลอดสารแท้ๆ เพิ่นบ่ได้เอานี่ใส่เนาะค่ะ เพิ่นเอาปุ๋ยนำบ้านเฮาใส่จ้า แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บยั้งบ่อยู่ เบิ่งยายแดงซดน้ำเด้ มันบ่เผ็ดพี่น้อง ถ้าเผ็ดๆ ยายแดงก็กิน อันนี้เท้าไก่เด้อค่ะพี่น้อง เท้าไก่ เท้าบักใหญ่ค่ะพี่น้อง เท้าบักใหญ่เลย มันยั้งบ่อยู่พุ้นนะ พุ้นนะ พุ้นนะ เบิ่งม่วนใจม่วนใจเลยพี่น้อง ยายแดงก็ได้ ม่วนใจม่วนใจ ถึงแซ่บถึงเนี่ย อันนี้เนาะค่ะเนาะ มา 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 พี่น้องมา จ้า ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ที่มาดูยายแดงจนจบ อยู่เป็นหมู่ยายแดงจนจบเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่เฮงๆ ปังๆ อันผ่าน ขอให้ผ่านเบิดทุกคนเด้อค่ะเด้อ ส่วนยายแดงก็ยังบ่ผ่านเทื่อ แต่เห็นพี่น้องคนใดผ่านแล้วก็ยายแดงก็ดีใจนำเด้อค่ะ ยายแดงดีใจนำเด้อ คนใดผ่านแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอให้โชคดี มีชัยกันทุกคนจ้า สุดอันอะไรก็ปังๆ เฮงๆ มีฮอดร่ำๆ รวยๆ ไปทุกคนเด้อจ้าเด้อ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาเด้อจ้าเด้อ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาพี่น้องจ้า เอาก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่จ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็ให้พี่น้องปังๆ คือเก่า คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนเด้อจ้าเด้อ คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคน ไว้ส่ำ